สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง five Minutes Plastic Surgery นะคะ มารู้เรื่องศัลยกรรมกันใน ห้า นาทีค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง เอนโดไทน์ ว่า เอนโดไทน์ เนี่ยคืออะไร ใครที่เหมาะกับการทำ เอนโดไทน์ บ้าง รวมทั้งผลข้างเคียงจากการทำ เอนโดไทน์ เนี่ยมีอาการแบบไหน และข้อควรระวังและการปฏิบัติตัวหลังจากที่ทำ เอนโดไทน์ ไปแล้วเนี่ยต้องทำยังไง รายละเอียดเหล่านี้มีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ โดยก่อนอื่นต้องขอบอกเหมือนกับทุกคลิปที่ผ่านมานะคะ ว่าเทคนิคเหล่านี้เป็นเทคนิคการทำศัลยกรรมพลาสติกของโรงพยาบาลที่ประเทศเกาหลี ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างกับของประเทศไทยเรานะคะ ซึ่งวิธีการเลือกโรงพยาบาลศัลยกรรมพลาสติกที่ได้มาตรฐานของประเทศเกาหลีเนี่ยจะอยู่อีก อี พี หนึ่งนะคะ พี่นุชแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้สามารถไปดูกันได้ค่ะ เรามาดูตัว เอนโดไทน์ กันต่อนะคะ ตัว เอนโดไทน์ เนี่ยคือวัสดุทางการแพทย์ชิ้นเล็กๆที่มีความปลอดภัย โดยตัวเนื้อของวัสดุเนี่ยค่อนข้างบางนะคะ แต่มีความยืดหยุ่นสูง โดยจะมีเขี้ยวเกาะสำหรับยึดดึงผิวตามจุดที่เราต้องการให้กระชับ ใช้สำหรับแก้ไขความหย่อนคล้อยของหน้าผากนะคะ โดยตัว เอนโดไทน์ นะคะ เมื่ออยู่ในร่างกายของเราจะสลายภายใน สิบ เดือนถึง หนึ่ง ปี และผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยกึ่งถาวรประมาณ ห้าถึงสิบ ปี แต่ก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนด้วยค่ะ โดยวิธีการผ่าตัดนะคะ แพทย์จะเปิดแผลเล็กๆบริเวณหนังศีรษะนะคะ ควบคู่กับการใช้กล้อง เอนโดสโคป ทั้งนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้โดนเส้นเลือดหรือว่าเส้นประสาทที่สำคัญนะคะ ซึ่งวิธีนี้มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้ตัว เอนโดไทน์ นะคะ เข้าไปยึดเกาะตามจุดที่แพทย์ต้องการ โดยลูกค้าแต่ละคนอาจจะมีแผลที่ต่างกันนะคะ บางคนอาจจะมี สาม จุด บางคนอาจจะมี ห้า จุด ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับใบหน้าของแต่ละคนและเทคนิคของแพทย์แต่ละคนด้วยค่ะ หลังจากที่ใส่ เอนโดไทน์ ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ พวกเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยจะค่อยๆสร้างคอลลาเจนรอบๆตัว เอนโดไทน์ ขึ้นมา เปรียบเสมือนกับเป็นตัวช่วยดึงรั้งใต้ผิวหนังไว้ตลอดเวลาค่ะ โดยตัว เอนโดไทน์ นะคะ เหมาะกับผู้ที่ต้องการยกคิ้ว หนังตาและหน้าผากที่หย่อนคล้อยนะคะ ในคนที่ทำตาสองชั้นแล้วหน้าผากหย่อน รวมไปถึงเคสที่คิ้วกับตาเนี่ยแคบ และไม่เหมาะกับการทำตาสองชั้นแล้ว เพราะจะทำให้ตาเนี่ยกระจุกอยู่ที่เดียว เคสเหล่านี้นะคะ แนะนำให้ทำ เอนโดไทน์ ค่ะ ส่วนในคนที่เคยเสริมซิลิโคนหน้าผากมานะคะ จะไม่สามารถทำ เอนโดไทน์ ได้ เพราะว่าตัว plate เนี่ยจะบังอยู่ค่ะ ส่วนผลข้างเคียงของการทำ เอนโดไทน์เนี่ยในช่วงแรกๆนะคะ จะมีอาการแป๊บหรือว่าจี๊ดๆรวมถึงอาการชา เพราะบริเวณนี้มีเส้นประสาทค่อนข้างเยอะนะคะ แต่เราประมาณ สามถึงหก เดือนจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ส่วนข้อควรระวังและปฏิบัติตัวหลังจากการทำ เอนโดไทน์นะคะ ในช่วงแรกเนี่ยแผลไม่ควรโดนน้ำนะคะ เพราะว่าป้องกันการติดเชื้อ และงดทำเคมีผม สาม เดือนนะคะ รอให้แผลหายดีก่อนค่ะ สำหรับน้องๆที่ถามพี่นุชมานะคะว่า Foxy Eye เนี่ยสามารถทำได้ไหม สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะทำเนี่ยให้แจ้งแพทย์ก่อนว่าเราชอบสไตล์แบบไหนนะคะ เพราะถ้าเราไม่บอกก่อนเนี่ยเขาจะทำทรงที่ตรงออกมานะคะ เพราะทำให้หน้าดูเด็กค่ะ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังตัดสินใจจะทำ เอนโดไทน์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆ ทางด้านศัลยกรรมพลาสติกค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ